3 สิ่งที่ควรทำเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น 1. การรู้สึกขอบคุณหรือ gratitude คุณอาจจะคิดว่าทำไมต้องรู้สึกขอบคุณ และการรู้สึกขอบคุณทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างไร จริงๆ แล้วการรู้สึกขอบคุณมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณพอใจกับสิ่งที่คุณมี หรือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ทำให้คุณมองโลกในแง่ดีขึ้น เรียกร้องจากคนอื่นและก็ตัวเองน้อยลง เข้าอกเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น ความเครียดในชีวิตของคุณก็จะน้อยลงตาม การทำ gratitude บ่อยๆ จะทำให้ self esteem ของคุณสูงขึ้น เพราะว่าคุณพอใจในจุดที่คุณมีหรือเป็นอยู่ ไม่ไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นให้ตัวเองรู้สึกแย่ การฝึกให้มี gratitude อาจจะเริ่มจากการเขียนสิ่งที่คุณอยากขอบคุณในชีวิตของคุณ รวมถึงคนรอบข้างคุณ ให้เขียนทุกวันอย่างน้อยวันละ 5 อย่าง มันจะทำให้มุมมองในการมองโลกของคุณเปลี่ยนไป ลองไปทำดูนะคะ 2. การฝึกสติหรือสมาธิ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าทุกวันนี้สิ่งต่างๆมากมายเข้ามาในชีวิตของเรา ให้เราได้ทำได้ตัดสินใจ ดังนั้นการมีสติหรือสมาธินอกจากจะช่วยให้เราทำงานได้ออกมาอย่างมีประสิทธิภาพแล้ว มันยังเป็นตัวช่วยกรองว่าสิ่งไหนมีความสำคัญที่ต้องทำ แล้วสิ่งไหนไม่สำคัญสามารถรอไปก่อนได้ ในเรื่องของความสัมพันธ์ สติและสมาธิช่วยให้เรารู้จักยับยั้งชั่งใจ ไม่ทำอะไรที่เป็นการทำร้ายความรู้สึกของคนรอบตัว มีเหตุและผล สามารถประคับประคองความสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้ อีกทั้งการมีสติจะช่วยให้คุณตัดสินใจในเรื่องสำคัญๆหรือเลือกอะไรต่างๆได้ดีกว่า เมื่อคุณเลือกได้ถูกหลายๆ ครั้ง ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น 3. การพูดเชิงบวกกับตัวเองหรือ positive self talk คุณคงเคยได้ยินคำพูดที่ว่าเราใช้เวลาอยู่กับใครมากๆ เราจะเป็นเหมือนคนคนนั้น แล้วคนที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุดก็คือตัวเราเอง ดังนั้นคำพูดที่เราพูดกับตัวเองจะสร้างความเชื่อสะท้อนออกมาเป็นการกระทำและนิสัยของคุณในทุกวันนี้ ดังนั้นถ้าคุณมีความเชื่อที่ไม่ดีกับตัวเอง มันจะส่งผลออกมาเป็นการกระทำต่างๆของคุณ และนำมาซึ่งปัญหาต่างๆมากมาย ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดี เราก็ต้องพูดกับตัวเองในสิ่งที่ดีๆ พูดถึงตัวตนที่เราอยากจะเป็น สิ่งที่เราปรารถนา การพูดกับตัวเองในด้านบวกบ่อยๆ ทำให้เราเปลี่ยนแปลงความเชื่อที่มีต่อตัวเอง เมื่อความเชื่อเปลี่ยน ความคิดและการกระทำก็จะเปลี่ยนไปด้วย แต่เราบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ไม่ได้เกิดแค่ชั่วข้ามคืนนะคะ มันต้องอาศัยระยะเวลาที่นานพอ เพราะกว่าคุณจะฟอร์มความเชื่อหรือนิสัยเหมือนทุกวันนี้ มันใช้เวลานาน การจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คุณเชื่อหรือนิสัยของคุณก็ใช้เวลานานเช่นกัน หากคุณชอบเนื้อหาหรือสาระดีๆที่เรานำมาเสนอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ